ผมอยากจะเตือนนะครับคนที่ไปแสดงความคิดเห็นไปด่าทอเธอระวังนะครับ นะคุณไปด่าเขาอย่างนั้นอย่างนี้ไปอะไรเดี๋ยวคุณก็ต้องติดคุก ยิ่งน้องเบียร์เดอะวอยซ์อะไรเนี่ยเขามีอาบน้ำอะไรบางคนไปด่าเขาระวังนะเตือนก่อนนะ คุณดูคดีกามินที่เขาฟ้องนักข่าวฟ้องพิธีกรฟ้องคนดังๆเต็มไปหมดในศาลนะถ้าอยากติดคุกก็วิพากษ์วิจารณ์เข้าไปเพราะว่าในโซเชียลเนี่ยมันมีคนปากแจ๋วหรือปากดีหลายคนนะอย่าไปหมิ่นประมาทใคร ถึงเวลาเราต้องรับเวรรับกรรม
หลังเป็นดราม่าร้อนต่อเนื่องกันมาหลายวันค่ะ มีการตอบโต้กันไปมาจนกระทั่งพิธีกรดังอย่างพี่หนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย ก็ออกมาโพสต์ภาพหมายศาลที่ระบุชื่อของโจทก์คือบริษัทดีวันดีคืนจำกัด และนายภูดิทกำเนิดพลอยหรือหนุ่มกรรชัย ส่วนชื่อของจำเลยได้มีการเบลอเอาไว้ แต่ก็เผยให้เห็นคำนำหน้าและคำลงท้ายว่านางสาวภัสระ... voice พร้อมกับเขียนแคปชั่นว่าคำฟ้องจากนักข่าวกักๆคนหนึ่งก่อนที่จะคอมเมนต์ใต้โพสต์เพิ่มเติมค่ะว่าผมไม่ได้ฟ้องเพื่อเรียกเงินหรือค่าเสียหายนะครับผมฟ้องเพื่อให้มีโทษจำคุกสถานเดียวถ้าผมชนะต่อให้รอลงอาญาคุณก็จะมีประวัติอาชญากรรมเป็นชนักติดหลังไว้จะได้คอยระวังตัวเองไม่ไปทำแบบนี้กับคนอื่นอีกซึ่งในขณะนั้นก็เดาไม่ยากเลยค่ะว่าบุคคลที่ถูกฟ้องนั้นคือใคร ต่อมาทางด้านหนุ่มกรรชัยได้โฟนอินเข้ารายการปูเสื่อรอโดยพูดเพิ่มเติมเกี่ยวกับประเด็นนี้ค่ะว่าอันดับแรกในโพสต์นั้นก็ยังไม่ได้บอกว่าเป็นใครแล้วแต่คนจะคิดกันไปแต่ในมุมของตนที่คิดเองตนรู้สึกว่าเรื่องบางเรื่องมันล้ำเส้นกันเกินไปที่ผ่านมาตนก็ยังไม่ได้มีการไปพูดถึงใครบางคนพอถึงเวลากลับกลายเป็นว่าพยายามที่จะพูดแซะตนมาตลอดซึ่งตนก็เฉยมาตลอดจนกระทั่งสุดท้ายแล้วตนไม่โอเคที่มันไม่ยอมจบสักทีรู้สึกว่าสุดท้ายแล้วมันเป็นการใส่ความตนซึ่งเรื่องนี้นะคะเมื่อแจ้งความกับทางศาลแล้วลำดับต่อไปจะเกิดอะไรขึ้นพี่หนุ่มก็บอกว่าจริงๆแล้วใบที่ตนโพสต์ไปมันยังไม่ได้เป็นหมายศาลค่ะมันเป็นแค่คำฟ้องที่ทนายร่างขึ้นมาแล้วจะไปยื่นต่อศาลพอหลังจากนี้ศาลก็จะพินิจว่าทั้งหมดที่เราบรรยายไปเข้าองค์ประกอบหรือเปล่าถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดศาลก็อาจจะรับไว้ก่อนและถึงชั้นไต่สวนพอเป็นไต่สวนมูลฟ้องเสร็จคดีมีมูลก็จะเข้าชั้นสืบและเขาต้องมายืนยันว่าเขาไม่ได้เป็นอย่างนี้ตอนนี้พี่ไม่ได้ดูอะไรในโซเชียลเลยแต่สุดท้ายแล้วเขาจะรู้ไหมว่าสิ่งที่เขาทำนั้นมันคือการล้ำเส้นเขาจะไปยึดมั่นถือมั่นไม่ได้เพราะตัวพี่เองก็มีหลักฐานทุกอย่างเลย แต่ว่าระดับสาวมั่นอย่างสาวเบียร์ The Voice ก็ดูจะ no สน no care นะคะ ใช้ชีวิตสดใสเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น จนล่าสุดค่ะมีเรื่องพีคให้ได้ช็อกกันอีกแล้ว เมื่อสาวเบียร์ชีเสิร์ฟชาวเน็ตแบบแรงแบบตะโกนเลยค่ะ กับการไลฟ์สดตอนอาบน้ำ ตอนแรกเนี่ยก็ใส่บิกินี่สีเหลืองสดใสนะคะ แต่จู่ๆชีก็ค่อยๆถอดโชว์หุ่นแซ่บทำเอาอึ้งเลยสิคะงานนี้แถมเจ้าตัวเนี่ยออกมาเปิดเผยอย่างภูมิใจนะคะว่ารู้สึกแฮปปี้เพราะตื่นเช้ามาพร้อมมีเงินเข้า 100,000 ใน 1 วัน บอกคอนเทนต์ที่ทำก็ไม่ได้สร้างความเกลียดชังให้กับใคร ซึ่งในประเด็นนี้ค่ะอาจารย์ตรินโพรักษานักอาชญาวิทยาเชิงจิตวิทยาและพฤติกรรมอาชญากร อาจารย์ประจำคณะสังคมศาสตร์และมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล ได้ออกมาวิเคราะห์เรื่องการไลฟ์อาบน้ำโดยมีหลายประเด็นน่าสนใจค่ะ ระบุว่าไลฟ์อาบน้ำการใช้ร่างกายเป็นทุนทางสังคม 1. บุคลิกภาพแบบหลงตัวเอง อยากเป็นจุดสนใจ บุคคลอาจมีความต้องการให้ผู้อื่นสนใจหรือชื่นชมตนเองสูง การใช้รูปร่างเป็นเครื่องมือ มักใช้ร่างกายหรือภาพลักษณ์ทางเพศเพื่อแลกกับการได้รับการยอมรับ ประเมินคุณค่าในตนเองจากสายตาคนอื่น การได้รับยอดไลค์หรือคอมเมนต์อาจเป็นสิ่งที่ใช้ยืนยันตัวตน 2. บุคลิกภาพแบบแสดงออกแรง ชอบเรียกร้องความสนใจอย่างสุดโต่ง บุคคลแบบนี้มักแสดงพฤติกรรมที่เกินจริงหรือยั่วยวน เพื่อให้ได้รับความสนใจ มีอารมณ์แปรปรวนเร็ว และมักตัดสินใจโดยใช้อารมณ์มากกว่าตรรกะ การแสดงตัวเองผ่านเพศ อาจสื่อสารความต้องการควบคุมหรือมีอิทธิพลต่อผู้อื่นผ่านภาพลักษณ์ทางเพศ 3. การขาดขอบเขตระหว่างพื้นที่ส่วนตัวกับพื้นที่สาธารณะอาจสะท้อนถึงพัฒนาการทางจิตใจไม่สมบูรณ์ หรือการไม่เห็นคุณค่าของความเป็นส่วนตัว 4. แรงจูงใจทางเศรษฐกิจหรือสื่อสังคม ในบางกรณีอาจไม่เกี่ยวกับบุคลิกภาพโดยตรง แต่เกี่ยวกับพฤติกรรมที่ได้รับแรงจูงใจจากรายได้หรือยอดผู้ติดตาม ถือเป็นการใช้ร่างกายเป็นทุนทางสังคม 5. ทัศนคติแบบเสรีทางร่างกาย บางคนอาจเชื่อว่าการแสดงออกเช่นนี้คือสิทธิและอิสระในการแสดงออกของร่างกาย กรณีนี้อาจต้องวิเคราะห์ร่วมกับเจตนาเชิงอุดมการณ์ไม่ใช่แค่พฤติกรรมทางเพศคำเตือนเชิงจิตวิทยาและสังคม พฤติกรรมนี้อาจทำให้บุคคลตกอยู่ในความเสี่ยง เช่น การคุกคามทางเพศ การถูกบูลลี่ หรือถูกเอารูปไปใช้ในทางที่ไม่เหมาะสม อาจจะสะท้อนไปถึงความขัดแย้งภายในจิตใจหรือความเหงาที่ถูกแสดงออกในลักษณะยั่วยวน นอกจากนี้นะคะ อาจารย์ตรินได้แชร์ข่าวที่เคยวิเคราะห์ว่าเบียร์น่าเป็นห่วง เพราะไม่ได้รู้สึกผิด และอนาคตอาจเลวร้ายกว่านี้ พร้อมกับเขียนแคปชั่นด้วยค่ะว่า เฮ้อ เตือนมาเป็นปีแล้วว่าควรไปทำจิตบำบัด และแน่นอนค่ะว่าประเด็นดราม่าของเบียร์ เดอะวอยซ์ ทำให้ชาวเน็ตวิจารณ์กันสะบัดค่ะ จนงานนี้ทนายเดชากิติวิทยานันท์ได้ออกมาเตือนแล้วก็ดึงสติชาวเน็ต จะวิจารณ์อะไรระวังหมายศาลนะจ๊ะ เพราะว่าหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาเนี่ยโทษไม่เบาเลยค่ะคุณขาโดยทนายเดชาบอกว่าล่าสุดนะครับเบียร์ เดอะวอยซ์ น้องคนสวยเนี่ยนักร้องสาวสวยหญิงมั่นไม่เกรงกลัวอะไรต่างๆเนี่ย เห็นมีข่าวเขาบอกมีการอาบน้ำแล้วก็มีการโชว์ทางโซเชียลมีเดียผมอยากจะเตือนนะครับคนที่ไปแสดงความคิดเห็นไปด่าทอเธอน่ะระวังนะครับเขามีทีมทนายความเขาจะแคปเก็บไว้หมดคุณไปด่าเขาอย่างนั้นอย่างนี้เดี๋ยวคุณก็ต้องติดคุกแล้วก็ต้องชดใช้ค่าเสียหายเบียร์ เดอะวอยซ์ เขาจะอาบน้ำหรือเขาจะทำอะไรแต่งตัวแบบไหนเป็นสิทธิส่วนบุคคลถ้าอันไหนมีอะไรที่มันผิดกฎหมายโป๊เปลือยก็ไปแจ้งความตำรวจจับแต่ถ้าคุณไปวิพากษ์วิจารณ์เขาในทางเสียหายเช่นเป็นคนหน้าจุดๆๆมั่งเป็นคนไม่ดีมั่งเป็นผู้หญิงซ้ำซ้อนมั่งระวังครับคุณจะต้องติดคุก
ล่าสุดเนี่ยครับเบียร์เดอะวอยซ์เบียร์เดอะวอยซ์เนี่ยน้องคนสวยเนี่ยนักร้องสาวสวยหญิงมั่นไม่เกรงกลัวอะไรต่างเนี่ยเบียร์เดอะวอยซ์เห็นมีข่าวเขาบอกอะไรมีการอาบน้ำแล้วก็มีการโชว์ทางโซเชียลมีเดียผมอยากจะเตือนนะครับคนที่ไปแสดงความคิดเห็นไปด่าทอเธอระวังนะครับเขามีทีมทนายความเขาจะแคปเก็บไว้หมดนะคุณไปด่าเขาอย่างนั้นอย่างนี้ไปอะไรเดี๋ยวคุณก็ต้องติดคุกแล้วก็ต้องชดใช้ค่าเสียหายนะครับเบียร์เดอะวอยซ์เขาจะอาบน้ำหรือเขาจะทำอะไรแต่งตัวแบบไหนเป็นสิทธิส่วนบุคคลถ้าไหนมันมีอะไรที่มันผิดกฎหมายโป๊เปลือยก็ไปแจ้งความตำรวจจับแต่ถ้าคุณไปวิพากษ์วิจารณ์เขาในทางเสียหายเช่นเป็นคนหน้าด้านมั่งเป็นคน ไม่ดีมั่งเป็นผู้หญิงสำส่อนมั่งอะไรอย่างระวังครับคุณจะต้องติดคุก
นอกจากนี้นะคะทนายเดชาได้ยกตัวอย่างคดีหมิ่นประมาทของสาวเกาหลีจีกามินอดีตคู่รักของหนุ่มแน็กชาลีค่ะที่เธอเองเคยถูกชาวเน็ตวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักสมัยที่เลิกรากับหนุ่มแน็กไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินหรือเรื่องนิสัยจนเจ้าตัวต้องบินกลับมาเมืองไทยเพื่อตั้งโต๊ะแถลงข่าวประเด็นดราม่าที่หลายคนเข้าใจผิดแถมยังมีการฟ้องร้องกันเกิดขึ้นด้วยนะคะซึ่งทนายเดชาพูดถึงประเด็นนี้ว่าคุณดูคดีกามินนักข่าวพิธีกรที่เขาฟ้องนักข่าวฟ้องพิธีกรฟ้องคนดังๆเต็มไปหมดในศาลน่ะไปดูครับในศาลอาญาเนี่ยเต็มเลยคดีน่ะลูกความผมก็โดนฟ้องไปแต่ลูกความผมได้เจรจายกมือไหว้ขอโทษเขาไปก็น่าจะจบถ้าอยากติดคุกก็วิพากษ์วิจารณ์เข้าไปเพราะว่าในโซเชียลเนี่ยมันมีคนปากแจ๋วหรือปากดีหลายคนวิจารณ์เข้าไปครับจะได้ติดคุกครับพวกอินฟลูพวกนักกฎหมายทนายความแล้วก็นักอาชญาวิทยาที่ไปออกรายการต่างๆวิพากษ์วิจารณ์เขาไอ้นี่เลวตั้งแต่เกิดชั่วตั้งแต่เกิดอบรมเลี้ยงดูไม่ดีพ่อแม่ไม่สั่งสอนผิดกฎหมายนะครับไอ้พฤติกรรมที่ไปวิพากษ์วิจารณ์แบบนี้เนี่ยก็โดนหมดนะครูบาอาจารย์ไม่ว่าคุณจะจบด็อกเตอร์ปริญญาโทอะไรต่างๆคุณไม่มีสิทธิ์ไปตัดสินใครว่าคนนั้นเป็นคนร้ายนะคนนี้ชั่วมาตั้งแต่เกิดอะไรต่ออะไรไม่ได้นะครับเดี๋ยวเขาเสียหายขึ้นมาเขาก็ฟ้องคุณ คุณก็เป็นจำเลยแรกๆก็เป็นด็อกเตอร์ต่อมาก็เป็นผู้ต้องหาแล้วก็เป็นจำเลยเพราะฉะนั้นก็ฝากไว้ว่าคุณไม่มีสิทธิ์ไปตัดสินเขาระวังนะครับจะถูกฟ้องหมิ่นประมาทหมอดูก็เหมือนกันนะพอคนนี้ถูกดำเนินคดีฉ้อโกงติดคุกบอกอ๋อ คนนี้เขาอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ดีผิดหมดนะครับไม่ใช่ว่าจะอ้างความเป็นหมอดูนักวิชาการนักอาชญาวิทยาเป็นทนายความหรือจะอะไรไม่ได้ครับทนายไม่ใช่ศาลหมอดูไม่ใช่ศาลนักข่าวไม่ใช่ศาลสื่อไม่ใช่ศาลนักอาชญาวิทยาด็อกเตอร์ต่างๆที่ไปนั่งในรายการบางทีมันปากออกทุกวันเลยแหมพอพูดแรงๆเนี่ยมันปากพิธีกรก็เหมือนกันก็ต้องโดนเหมือนกันเขาเสียหายไงพ่อแม่ไม่สั่งสอนชาติตระกูลไม่ดีครอบครัวมีปัญหาอะไรต่างๆเนี่ยไม่ได้คุณเป็นใครไปตัดสินเขาไม่ได้นะอันนี้เรียนให้ทราบนะถ้าวันหนึ่งเนี่ยเขาไปปรึกษาทนายขึ้นมาคนเหล่านี้ก็จะต้องถูกดำเนินคดียิ่งน้องเบียร์ The Voice อะไรเนี่ยเขามีอาบน้ำแล้วมีบางคนไปด่าเขาระวังนะเตือนก่อนเดี๋ยวสบายขึ้นศาลกันทั่วหน้าหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาจำคุก2ปีปรับ 200,000 ค่าเสียหายต่างหากนะอย่างคดีกามินเนี่ยเท่าที่ผมทราบมาเขาฟ้องเรียกค่าเสียหายตั้งแต่ 500,000 1 ล้านคนดังๆโดนหมดปากดีทั้งหลายพิธีกรโดนไปหมดยูทูบเบอร์ดังๆก็โดนไปก็เรียนพี่น้องประชาชนให้ทราบว่าเราติดตามข่าวสารเนี่ยอย่าไปหมิ่นประมาทใครถึงเวลาเราต้องรับเวรรับกรรม
คุณดูคดีกามินนี่ก็ฟ้องนักข่าวฟ้องพิธีกรฟ้องคนดังๆเต็มไปหมดในศาลนะกามินไปดูครับในศาลอาญาเนี่ยเต็มเลยคดีลูกความผมก็โดนฟ้องไปแต่ลูกความผมมาเจรจายกมือไหว้ขอโทษเขาไปก็น่าจะจบนะถ้าอยากติดคุกก็วิพากษ์วิจารณ์เข้าไปเพราะว่าในโซเชียลเนี่ยมันมีคนปากแจ๋วหรือปากดีหลายคนนะครับวิจารณ์เข้าไปครับจะได้ติดคุกครับนะพวกอินฟูพวกนักกฎหมายทนายความแล้วก็นักอาชญาวิทยาที่ไปออกรายการต่างๆวิพากษ์วิจารณ์ครับไอ้นี่เลวตั้งแต่เกิดชั่วตั้งแต่เกิด นะ อบรมเลี้ยงดูไม่ดีพ่อแม่ไม่สั่งสอนผิดกฎหมายนะครับไอ้พฤติกรรมที่ไปวิพากษ์วิจารณ์แบบนี้โดนหมดนะครูบาอาจารย์ไม่ว่าคุณจะจบด็อกเตอร์ปริญญาโทอะไรต่างๆนะคุณไม่มีสิทธิ์ไปตัดสินใครนะไอ้คนนี้เป็นคนร้ายนะไปข่มขืนเขาไอ้คนนี้คือชั่วมาตั้งแต่เกิดอะไรต่ออะไรไม่ได้นะครับไม่มีนะเนี่ยเดี๋ยวเขาเสียหายขึ้นมาเขาก็ฟ้องคุณคุณก็เป็นจำเลยตอนแรกๆก็เป็นด็อกเตอร์ต่อมาก็เป็นผู้ต้องหาแล้วก็เป็นจำเลยเพราะนั้นก็ฝากไว้ว่าคุณไม่มีสิทธิ์ไปตัดสินเขา คนนี้ไปโกงเขามาโอ้สมัยเด็กๆพ่อแม่ไม่สั่งสอนอะไรเงี้ยไม่ได้นะการอบรมไม่ดีอะไรต่างไม่ได้นะคุณเท่ากับว่าคุณไปยุ่งกับชีวิตส่วนบุคคลครับคุณจะไปอ้างด็อกเตอร์อะไรต่างคุณไปสอนหนังสือก็สอนมหาลัย เนี่ยด็อกเตอร์อาชญาวิทยาเรื่องอะไรต่างระวังนะครับจะถูกฟ้องหมิ่นประมาทเนี่ยหลายๆคนหมอดูก็เหมือนกันนะหมอดูนะพอคนนี้เป็นไง ถูกดำเนินคดีฉ้อโกงติดคุกบอกอ๋อคนนี้เขาอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ดี ผิดหมดนะครับไม่ใช่จะอ้างความเป็นหมอดูนักวิชาการนักอาชญาวิทยาเป็นทนายอะไรไม่ได้ครับทนายไม่ใช่ศาล หมอดูไม่ใช่ศาล นักข่าวไม่ใช่ศาล สื่อไม่ใช่ศาล แล้วก็อะไรเนี่ย นักอาชญาวิทยาด็อกเตอร์ต่างๆที่ไปนั่งรายการเนี่ย บางทีมันปากออกทุกวันเลย แหมพอพูดแรงๆที่มันปากพิธีกรก็เหมือนกันก็ต้องโดนเหมือนกันมันพูดแล้วแบบด่าแรงๆนะมันพูดแล้วมันปาก นะครับเขาเสียหายอ่ะ พ่อแม่ไม่สั่งสอนชาติตระกูลไม่ดีครอบครัวมีปัญหาอะไรต่างเนี่ยไม่ได้ มันคุณเป็นใครไปตัดสินเขาไม่ได้นะอันนี้เรียนให้ทราบนะถ้าวันหนึ่งเนี่ยนะเขาไปปรึกษาทนายขึ้นมาคนเหล่านี้ก็ถูกดำเนินคดีนะครับนะยิ่งน้องเบียร์เดอะวอยซ์อะไรเนี่ยเขามีอาบน้ำอะไรบางคนไปด่าเขาระวังนะเตือนก่อนนะแคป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 เจ็บเดี๋ยวสบายขึ้นศาลกันทั่วหน้าหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาเนี่ยจำคุก2 ปีปรับ200,000นะค่าเสียหายต่างหากนะอย่างคดีกามินเนี่ยเท่าที่ผมทราบมาเนี่ยเขามีฟ้องตั้งแต่และเรียกค่าเสียหายตั้งแต่500,000 1 ล้านเลยหมดคนดังๆโดนหมดปากดีทั้งหลายพิธีกรโดนไปหมดนะหลายคดียูทูบเบอร์ดังๆก็โดนไปเนี่ยลูกความผมเนี่ยโดนไปนะก็เรียนพี่น้องประชาชนได้ทราบว่านะเราติดตามข่าวสารเนี่ยอย่าไปหมิ่นประมาทใครถึงเวลาเราต้องรับเวรรับกรรม
เอาละค่ะคุณผู้ชมจะคอมเมนต์อะไรใครก็อย่าลืมรับผลกรรมจากการกระทำของตัวเองกันด้วยนะคะไหนคะขอดูคอมเมนต์แบบสร้างสรรค์กันหน่อยค่ะจะได้ไม่ต้องไปเสียตังค์ในกระเป๋ายิ่งเศรษฐกิจแบบนี้ด้วยเก็บเงินไว้กินของอร่อยๆจะดีกว่าแต่ว่าถ้าจะให้ดีเนี่ยนะคะต้องกินของอร่อยแล้วก็ฟังข่าวบันเทิงจาก TOP DARA เท่านั้นค่ะรับรองแฮปปี้
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใครอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA และเพจ Facebook TOP DARA ได้เลยนะคะ ยังไม่หมดจ้า อย่าลืมกด Super Thanks ให้กำลังใจทีมงาน TOP DARA กันด้วยนะ